ทีมฮิตาชิของแนนเข้าชิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เอาชนะโอกายาม่าซีเกาไป 3-2 เซตนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่บีบหัวใจพอสมควรนะพลิกกันไปพลิกกันมานะครับและในวันพรุ่งนี้ครับฮิตาชิจะเข้าไปชิงกับทีมเดนโซเวลาบ่ายโมงตรงนะครับเนื้อหาใจความทั้งหมดจะเป็นอย่างไรครับเรื่องราวหลังเกมจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับวีคัพของญี่ปุ่นเนี่ยกำลังดุเดือดเลยครับเพื่อนๆแล้วก็เพิ่งจบไปสดร้อนๆเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศเป็นทางฝั่งของโอกายาม่าซีเกาครับพ่ายแพ้ให้กับฮิตาชิไปนะครับ3-2 เซตครับส่งผลให้ฮิตาชิเนี่ยเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมเดนโซนะครับที่เมื่อเช้านี้พวกเขาก็สามารถเอาชนะทางด้านของ JT Marvelous ไปได้นะครับทำให้ฮิตาชิชิงกับเดนโซนะครับส่วนเวลาในการชิงครับจะแข่งขันกันนะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับของวันพรุ่งนี้ซึ่งดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ครับเกมที่เจอกันครับระหว่างฮิตาชิกับโอกายาม่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีเลยนะมีเซตของใครของมันนะครับอย่างเซตที่1เซตที่2ในฮิตาชิเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าโอกายาม่าเนาะเซต3เซต4ครับเป็นโอกายาม่าที่ทำได้ดีกว่าและเซต5ครับเป็นฮิตาชิสามารถเฉือนเอาชนะไปได้นะครับ15-12 ซึ่งในเกมวันนี้ครับทีมฮิตาชิไม่มีแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับลงเล่นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคือก็มีหลายกระแสนะครับคอมเมนต์ตอนโอ๊กไลฟ์สดเนี่ยก็บอกว่าบางคนบอกว่าแนนเนี่ยหมดสัญญาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะครับบางคนก็บอกเจ็บบางคนก็บอกว่าเก็บตัวไว้นัดชิงชนะเลิศนะครับซึ่งตรงเนี้ยโอ๊กเกอร์ก็ยังหาอะไรที่แน่นอนยังไม่ได้สักเท่าไหร่นะคือยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของที่แนนเนี่ยไม่ลงเล่นในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะหลายคนก็บอกว่าหมดสัญญาตั้งแต่เดือนมีนาก็มีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะแนนก็เล่นให้กับทางด้านของฮิตาชิมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับในการแข่งขัน V Cup เนี่ย5นัดเนี่ยแนนก็เล่นมาโดยตลอดก็จะมีในเรื่องของเกมวันนี้เลยครับที่แนนไม่ได้ลงเล่นนะครับซึ่งในเกมวันนี้มันกินในเดือนของเมษาไปนะครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันครับที่แนนเนี่ยอาจจะหมดสัญญาใช้คำว่าอาจจะนะครับเพื่อนๆยังไม่ได้มีอะไร confirm เนาะก็ใช้คำว่าอาจจะนะครับส่วนทางด้านของอาการบาดเจ็บเนี่ยของแนนหลายๆคนอาจจะมองว่าที่แนนไม่ได้ลงเนี่ยเพราะอาการบาดเจ็บหรือเปล่าถ้าในมุมของโอ๊ครู้สึกว่า ก็อาจจะมีความเป็นไปได้แต่อาจจะยังไม่ใช่นะในมุมของโอ๊กนะก็อาจจะนะทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเป็นคำว่าอาจจะทั้งหมดนะครับส่วนในเรื่องที่บอกว่าแนนนะครับเก็บตัวไว้รอบชิงนะครับโอ๊กมองว่าไม่มีเหตุผลนะครับที่ฮิตาชิจะเก็บแนนไว้รอบชิงนะสมมุติว่าถ้าแนนยังมีสัญญาเหลือต่อแล้วก็ไม่มีการบาดเจ็บเนี่ยโอ๊กว่ายังไงก็ต้องส่งลงเล่นครับเพราะว่าแนนเป็นคนสำคัญมากๆนะครับของทีมฮิตาชิเพราะว่าทำคะแนนได้เยอะมากๆนะครับในถ้วย V Cup เนี่ยทำไปแล้ว83คะแนนในตำแหน่ง middle block เนี่ยซึ่งถือว่าแนนเป็น key player คนสำคัญของฮิตาชิครับโอ๊กว่าในเรื่องของการเก็บตัวไว้ในรอบชิงเนี่ยน่าจะไม่ใช่เหตุผลนี้นะครับเดี๋ยวรอรุ้นกันว่าในวันพรุ่งนี้นะครับแนนจะได้ลงเล่นหรือไม่นะครับในรอบชิงชนะเลิศที่ฮิตาชิจะเจอกับเดนโซนะครับซึ่งคู่นี้เจอกันมาแล้วนะครับในรอบแรกเนาะก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับเป็นเดนโซชนะไป 3-2 แต่โอ๊กมองว่า เกมที่เจอกันในรอบชิงนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเกมนัดแรกแพ้ไป 3-2 ก็เป็นการแพ้ที่แบบว่าแพ้แค่เซตเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นนกมองว่าฮิตาชิเจอกับเดนโซเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ที่ต้องลุ้นกันก็คือแนนครับจะได้ลงเล่นหรือไม่ในเกมวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันเนาะก็อยากให้ลงเล่นครับเพื่อนๆอยากให้ลงเล่นเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนเหตุผลที่แนนไม่ลงเล่นวันนี้แอดก็ยังหาข้อสรุปให้เพื่อนๆยังไม่ได้นี้ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงเรามารุ้นกันว่าแนนจะสามารถลงเล่นให้กับทางด้านของฮิตาชิได้หรือไม่นะครับโซโกยาม่าซีเกาครับพรุ่งนี้ก็ชิงที่3ครับกับทางด้านของ JT Marvelous ก็จัดหนักจัดเต็มกันไปนะครับ2ทีมนี้อกว่าการได้ที่3ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับส่วนทางด้านของฮิตาชิกับทางด้านของเดนโซเนี่ยแน่นอนครับพวกเขาต้องการ trophy ต้องการถ้วยจัดหนักจัดเต็มกันอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนแฟนๆอย่างเราครับไม่ว่าแนนจะได้ลงหรือไม่ได้ลงในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็ถือว่าแนนได้ถ้วยนะครับเพราะว่าแนนเนี่ยในรอบแรกเนี่ยช่วยทีมไว้เยอะมากนะครับในถ้วยของ V Cup เนี่ยเพราะฉะนั้นครับเราเชียร์ฮิตาชิเต็มที่อยู่แล้วครับเพื่อนๆพรุ่งนี้บ่ายโมงตรงนะครับโอ๊คเชื่อว่านะครับฮิตาชิก็มีโอกาสที่จะได้แชมป์เหมือนกันครับแล้วแนนก็มีโอกาสที่จะได้ trophy เหมือนกันนะครับนั่นจะหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลีก1ของญี่ปุ่นนะครับก็เป็นทางด้านของเพียวได้เนาะถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดิก็เป็นเพียวนะครับดิวิชั่น2เป็นบุ๋มบิ๋มนะครับโคโววีลีกเป็นทางด้านของน้อง2นะครับแล้วถ้าพรุ่งนี้นะครับฮิตาชิสามารถเก็บชัยชนะครับเพื่อนๆในเกมเนี่ยเหนือเดนโซได้หมายความว่านะครับ trophy ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับจะเป็นของนักกีฬาไทยทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเกมวันพรุ่งนี้ครับจับตาดูครับต่อให้แนนจะลงเล่นหรือไม่ลงเล่นครับแต่โอ๊กมองว่าเกมวันพรุ่งนี้ถือว่ามีความหมายต่อทัพนักกีฬาไทยพอสมควรครับ trophy พรุ่งนี้มีความสำคัญนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูกันว่าฮิตาชิจะทำผลงานเป็นอย่างไรนะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าสู้ได้นะครับเจอกับเดนโซเนี่ยสู้สูสีสู้สนุกอย่างแน่นอนแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับเดี๋ยวต้องไปลุ้น performance ในสนามของทั้งสองทีมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับดูเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอนครับพรุ่งนี้รอชมกันได้เลยนะครับบ่ายโมงตรงนะครับดูไปแล้วไป by Oaker ก็บรรยายสดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้ามาพูดคุยกันสักประมาณเที่ยง 45 เรามาพูดคุยกันก่อนนะครับดู line up ด้วยนะครับว่ามีทางด้านของแนนหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยแหมมันจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวพาวแก้วมากนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเชียร์เดนโซกันต่อไปครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้โอ๊กเกอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาเชียร์ฮิตาชิในการคว้าแชมป์ครับต้องบอกเลยว่าถ้วยญี่ปุ่นนะทั้งหมดจะต้องเป็นของทัพนักกีฬาไทยเราร่วมเชียร์กันนะครับฮิตาชิพรุ่งนี้เนาะบ่ายโมงตรงนะครับ Oaker ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่วันนี้ Oaker ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ